สวัสดีครับทุกคนพบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่ Mazda สุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีอยู่กับรถสต็อกพิเศษนะครับ เป็น New Mazda CX-30 นะครับ ตัว SP สีขาวมุกนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสต็อกพิเศษส่วนลดได้เยอะมากนะครับ น่าสนใจขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไปดูกันเลย มาดูกันทุกคน รถที่อยู่ตรงหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับ ก็คือ New Mazda CX-30 2.0 นะครับ ตัว SP นะ สีขาวมุก Snowflake White Pearl ค่าตัวน้องเขานะครับอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ สีขาวมุกนะครับ ก็จะบวกเพิ่ม 10,000 บาทนั่นเอง รถคันนี้นะครับเป็นสต็อกพิเศษ ได้แคมเปญส่วนลดนะครับ สูงสุดถึง 165,000 บาทเลยนะครับ ทุกคน เงื่อนไขอะไรยังไงนะครับ ก็โทรมาสอบถามบ่าวธงเมืองศรีได้ ตัว SP นะครับ ออปชั่นขั้นสูง i-Active Sense นะครับ ได้ 12 ตัว กล้องรอบคันนะครับทุกคน ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ มีมาให้เนาะ แล้วก็ระบบนะครับ Mazda Radar Cruise Control นะครับ เป็นแบบ Adaptive เนาะ สะดวกสบายมากนะครับในการขับรถทางไกลนะครับ เพราะว่าเขาจะแปรผันตามคันหน้านะครับ อัตโนมัติเลย ในส่วนของระบบไฟหน้านะครับ ก็ได้ระบบ Adaptive LED Headlamp นะครับ ก็คือไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ เขาจะปรับสูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีรถสวนมานะครับ เขาก็จะดับหลอดไฟที่ไม่รบกวนรถคันอื่นนะครับ ทุกคน นี่ ตรงตะแกรงหน้านะครับ เป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ ทุกคนทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมากเรดาร์นะครับ ตัวนี้เนาะโลโก้จะเป็นอะคริลิกเคลือบแบบนี้ นั่นหมายความว่าเป็นตัวท็อปนั่นเอง กล้องรอบคันนะครับ นี่ โคมไฟหน้านะครับ ก็เป็นโคม LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับ ทุกคนเปิดปิดอัตโนมัติ เซ็นเซอร์รอบคัน นี่ล้อแม็กอัลลอยนะครับ ทุกคนเป็นสีเงินแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Carbon Edition นะครับ จะเป็นสีดำเงาเนาะขนาดยางอยู่ที่ 215/55 R18 นะครับ 99 H นี่ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกนะครับล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut และเบรกกันโคลงนะครับ ทุกคน นี่ มีเยอะมากนะครับ ความปลอดภัยขั้นสูงเนาะคิ้วซุ้มล้อนะครับเขาดูไม่ใหญ่มากเนาะก็ทำให้รถนะครับ มีความสปอร์ตมาก นี่ ระบบกุญแจนะครับ เป็นแบบ Smart Keyless Entry นี่เป็นแบบสัมผัสนะครับ ทุกคน กระจกนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเนาะความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำเงานะครับคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวมาเลยเนาะทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมาก นี่มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ทุกคน เป็นท่อคู่นะครับ มาจากโรงงาน ด้านหลังนะครับ ก็จะได้ระบบ Smart Brake Support Reverse เนาะแล้วก็ RCTA นะครับ Rear Cross Traffic Alert และก็อีกตัวนะครับ Smart Brake Support Recrossing เนาะ Recrossing นะครับ จะจับวัตถุที่เคลื่อนไหวได้ นี่ อัจฉริยะมากนะครับ ระบบนี้ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ทุกคน ไปดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ทุกคน หรูหราอาการไหมนะครับ เนาะนี่เป็นรถใหม่นะครับ ทุกคนเนาะก็จะมาในพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะครับ นี่พรีเมียมมากนะครับ ทุกคนเนาะจอกลางครับขนาด 8.8 นิ้วนะครับ ทุกคนแอร์เป็นแบบอัตโนมัติ แยกฝั่งได้นะครับ single zone dual zone นะครับ ทุกคนที่วางแก้วน้ำนะครับ พวกนี้สามารถติด piano black ได้นะครับ ยังไม่ลอกออกนะเนาะมาในเกียร์ Skyactiv Drive 6 speed ให้ความนุ่มนวลแม่นยำและมีประสิทธิภาพนะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ มีมาให้นี่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ สีดำเนาะทุกคนผ้ายางนะครับ ก็ยังอยู่นะ ไม่ได้เอาออกนะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ เป็นแบบไฟฟ้ามีให้นี่ทุกคน นี่เบาะนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 10 ทิศทาง แล้วก็ Memory Seat ที่ตัวรถ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ที่ดอกกุญแจนะครับ ดอกละตำแหน่งอีกด้วย นี่ พวกออปชันขั้นสูงนะครับเนาะระบบ i-Active Sense นะครับ 12 ตัวสามารถเปิดปิดได้จากหน้าจอกลางนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ iStop TCS นะครับ สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้แล้วก็บันทึกที่นั่งเบาะนะครับ เป็นลำโพง Bose นะครับทุกคนได้ 12 ตัวเลยนี่เป็นแบบนี้นะครับ กระจกก็ออโต้ทั้ง 4 บานนี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ทุกคนมาดูกัน นี่ ก็ผ้ายางยังอยู่นะครับแอร์ตอนหลังนะครับ มีมาให้เนาะผ้ายางยังอยู่นะครับ เป็นรถใหม่นะครับ แต่ว่าสต็อกพิเศษคือได้ส่วนลดเยอะมาก 165,000 บาทนะครับ ส่วนลดสูงสุดนะครับเนาะซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อนนะครับ ก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ทุกคนนี่ผ้ายางยังอยู่เนาะรถสต็อกนี้นะครับ ก็มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ